มาครับก็ ตอนนี้นะครับ นะเราเดินทางมาที่สวนลุมพินีนะครับนะเพราะว่าวันนี้มีงานกาชาด นะครับนะมีตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสองนะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับนะก็ซึ่งบอกเลยว่าใครจะมาก็แนะนำให้นั่ง เอ่อนั่งแก๊ปนั่งวินนั่งแท็กซี่มาดีกว่านะครับเพราะว่าไม่มีที่จอดนะครับผมมาก็ นะครับนะมีพี่วินบริการให้นะครับนะก็ นะครับนะเสียอัตราค่าจอดรถก็ชั่วโมงละยี่สิบนะชั่วโมงละยี่สิบบาท นะครับนะแล้วก็ค่าวินอีกหนึ่งร้อยนะครับไม่รู้ขากลับน่าจะโดนอีกหนึ่งร้อยนะ นะไปเดี๋ยวขออนุญาตไปนะครับนะตามพี่วินก็ไปจอดรถก่อนนะครับนี่นะพี่ก็นำทางไปให้ นะขออนุญาตไปจอดรถก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับนะทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องตัวติดกันเช่นเคยนะครับวันนี้พามาเดินงานกาชาดนะครับนะที่ สวนลุมพินี นะครับ นี่แล้วคนแบบเยอะมาก แนะนำเลยคำเดียวนะครับใครที่นำรถมา อย่าเอารถมา <laughs> เพราะไม่มีที่จอด แนะนำนะครับนะใครที่จะนั่งรถมานะครับนะนั่งรถมาดีกว่านะครับนะไม่ต้อง นะไม่ต้องขับรถมาเองนะครับเพราะว่า มันไม่มีที่จอดนะครับแต่ถ้ามอไซค์มาได้นะ นะครับ นะครับถ้ามอไซค์แนะนำเลยเพราะมีที่จอดมอไซค์นะครับ มีรองรับแต่ว่าพวกรถใหญ่ไม่มีนะครับ รถใหญ่ไม่มีไม่มีที่ ไม่มีที่รองรับให้นะครับ ไปไปลุยต่อดีกว่า นะครับก็มีพี่ๆตำรวจบริการให้นะครับ นะส่วนประตูทางเข้าก็ตรวจค้นอาวุธทุกอย่างนะครับ นะซึ่งก็แน่นอนปลอดภัย นะครับปลอดภัยแน่ๆนะครับ
ที่แน่ๆหิวข้าว
แต่ที่แน่ๆมีคนหิวข้าวแล้วหนึ่งนะครับ
อายุสิบห้าออกมาเป็นสาวลำวง ใส่กระโปรงปั๊บปั๊บปั๊บ
นะครับบรรยากาศแบบนี้สวนลุมพินีครับงานกาชาดปีสองพันยี่สิบเจ็ดครับ
ก็ไปแจม เอาไปแจม
แล้วคนก็เยอะของกินก็เยอะด้วยนะครับนะ โอ้นะ รอบงานเขาก็
บาท
ติดไฟไว้ให้เรานะ ติดไฟไว้สวยงามเลยนะครับ มีหมูเด้งด้วยเต้นหมูเด้งเลย
ราชาเกี๊ยวต้มจ้า สิบบาท
นะไปพาไปดูหน่อยมีอะไรกินบ้าง
ราคาสิบบาท
โอ้
สิบบาททางนี้จ้า
เกี๊ยวฉ่ำๆหมูกรอบ มีทั้งเกี๊ยว
สิบบาทจ้า
นะ อันนี้เขาเรียกเกี๊ยวกุ้ง
สิบบาทจ้า
ไม่ใช่ขนมจีบ นะมันเป็นเกี๊ยวกุ้ง
อร่อยทางนี้จ้า
เออเขาเรียกว่าเกี๊ยวกุ้ง นะครับนี่นะ มีไดฟูกุด้วย ไดฟูกุมียำ นะครับโอ้ นะครับนาสายกิน นะครับนาปกติสายถ่ายรูปวันนี้เรามาสายกินเลยอุ้ยไส้ย่าง มีไส้ย่างมีโต๊ะบริการให้นั่งแต่ก็น้อยหน่อยนะมันปกติ นะมันปกติไปหาเดินดูเลยครับว่าจะกินอะไรเดินดูก่อน นะครับอาจจะไปข้างในเหรอ จะไปข้างในเหรอเธอ อ๋ออันนี้แค่ sample เหรอโอ้โหเราจะเสียตังค์เลยแล้วเนี่ย เราเกือบจะเสียตังค์กับแค่ทางเข้าแล้วนะเนี่ย นะครับนี่นะก็มีจับเบอร์นะครับร่วมสนุกกิจกรรม เยอะแยะไปหมดเลยอุ้ยหมูหวาน โอ้โหดูดิ นะเก่าลัด นะ นะมีไส้กรอกทอดด้วย แล้วเราก็ชิมของฟรีก่อน เราไปลิง ลิงอะไรลิงชิมของฟรีอะไรอะ <laughs> มุกอะไรอีกแล้วเนี่ย นะอ่ะไปครับ เดินกันต่อครับ อาจจะไม่รู้จะไปทางไหนก่อนเพราะเอาจริงๆเลยบอกตรงๆเลยว่าคือไม่เคยมานะครับงานกาชาดไม่เคยมาเลย ก็เลยไม่รู้จะไปไหนก่อน นะ อันนี้ก็เป็นปังเวอร์นะครับนี่ขนมปังไส้ทะลักนี่ปังเวอร์ นะครับ
จำกัดสแกน
อ่ามีสอยดาวด้วยนี่
ใช่ใช่
ช่วยคนตาบอดนะครับนะ รายได้นะครับสมทบทุนช่วยคนตาบอดนะครับนี่เปิดตาเปิดใจนะครับ
เอาละค่ะ
นี่
แวะเวียนเข้ามาก่อนนะครับคูปองจำหน่ายใบละยี่สิบห้าบาทจาก
ไปแอบอยู่ข้างใน
สทชเครื่องใช้ไฟฟ้า
คนแน่นมากครับพี่พี่
มีไหม
ฮะ
มีไหม
มีไหมมีของกินไหมใช่ไหมเฮ้ยแต่ได้กินขนมจีนอยู่นะเนี่ยกินบ้างเนี่ย ขนมจีนนะ เนี่ยร้านขนมจีน เนี่ยขนมจีนน้ำยาสี่ภาค นี่นี่เดินเข้าไปร้านร้านนู้นก่อนนั่นนะ
กลางวันไอ้กลาง
<laughs>
ได้ทุกแถวนะคะ
เราก็จะได้ของกินแล้ว เราก็จะได้ของกินแล้วครับ นะของทอดเกี๊ยวเกิลมีหมดเลย นี่นะ ลูกชิ้นทอดปอเปี๊ยะทอด ไก่ทอด นะแล้วก็ขนมจีนน้ำยา นะไม่รู้ว่าตัวเล็กเราจะกินอะไรก่อน นะเดี๋ยวขออนุญาตเลือกของกินก่อนกัน
หรือเป็นเพราะว่ารองเท้าฉันนั้นเข้าไป
กับตรงนี้ อ่าใช่ค่ะ
นะก็บอกเลยนะครับบรรยากาศก็คือ
ฝั่งนี้นะคะ
คนเยอะโคตรๆนะครับเนี่ยดูบรรยากาศแบบ
บนบนชั้นบนนะคะแต่ถ้าปิงคนเดียวนะคะ คุณพี่นะ
คนแน่นมากอะ
ปิงคนเดียวได้ตัวใหญ่เลือกได้
นะครับ ขนาดมีงานประมาณสิบวันนะคนยังเยอะขนาดนี้นะครับนะผมบอกเลยอย่ารอมาวันท้ายๆ
นะคะตัวใหญ่ จะเป็นตุ๊กตาเลือกได้ จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเลือกได้
นะก็สักประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะผมว่าคนแม่งเยอะแน่นอน
จะเป็นที่นอนปิกนิกเลือกได้
นะครับนะไว้เดี๋ยวขออนุญาตทำข้าวก่อนเดี๋ยวพาไปเดินต่อปะ
รอบนี้นะคะ ขอใช่ไหมคุณได้ค่ะเราไม่ เราดูดูลายมือตัวช่วย
นะครับโอ้เกี๊ยวเกี๊ยวมีขายเต็มหมดเลย อืม ของทอด ของทอดคือ คือจะบอกเลยว่าของกินก็เยอะนะ นะครับเยอะนะแต่ว่าเดินเดินให้ถูกจุด นะครับต้องพูดคำเดียวว่าเดินให้ถูกจุดเพราะของกินมันเยอะมาก นะครับของกินมันโคตรเยอะ นะครับฝั่งนี้ก็เป็นพวกข้าวคลุกกะปินะครับ ข้าวคลุกกะปิอ่านี่ร้านเนื้อทองไก่ย่าง ว้าช่ำๆนะครับนี่ข้าวหลามจิ๋วก็มี นะข้าวหลามช็อต <laughs> นะสูตรบางคนทีครับข้าวหลามช็อต ข้าวหลามจิ๋ว นี่เลยแนวใครอยากอุดหนุนก็มานะครับล็อก เอ่อ เอฟ ซี ศูนย์สองนะครับ ข้าวเต็มลำ หาบอกแล้วว่าของกินมันเยอะจริงๆ นะครับพาไปดูโซนอื่นต่อนิดนึง นะครับ นี่ น้ำลำไยสด ลำไยออร์แกนิก นะก็มีให้ทานนะครับใครหิวนงหิวน้ำก็มีของให้ทานด้วย ไป
จะได้กลับมาไหม ไปหาแสง เขาบอกว่า refill ต้องราคาเก้าเก้า
ผมก็ทำตัวเล็กๆไว้ เพราะคนมันเยอะมาก คนเยอะจริงครับ อ่าไม่ได้โกหกเลยคนมันเยอะจริงนะครับนี่มาดามไส้อั่ว
สมาร์ททีวีซัมซุงรุ่น
นะ
แปดสิบห้าหกสิบห้า
โอ้โหดูดิ
ดี แปดสิบห้า นิ้ว โฟร์ เคมูลค่าหกหมื่นสี่พัน
เอาก็ไปซื้อที่หลัง เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าคนเยอะขนาดไหน
รางวัลเนี่ยโอ้โห เตรียมลุ้นรับโชคกันได้เลยนะคะ ใครที่ซื้อบัตรของเราในวันนี้ ใช่แล้วค่ะและรางวัลถัดมาเลยสำหรับน้องๆค่ะที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าน้องๆนิสิตรวมไปถึงน้องๆ
คนเยอะมาก
ค่ะต้องไม่พลาดสำหรับรางวัลที่ห้าค่ะ
นะไปหาอะไรกินต่อดีกว่า
เอ็ม ทู นะคะ
นะครับ เหมือนเขาคัดร้านเด็ดมาเลยแต่ละร้านคือแบบคนลุมเลย นะครับ เหมือนเขาคัดร้านเด็ดมาเลยคนเยอะมาก นี่ เหมือนเหมือนคัดร้านเด็ดมาเพื่องานกาชาดโดยเฉพาะคือคนเยอะจริงนะลุมทุกร้านนะครับ นะชาวต่างชาติก็มีนะครับโซนสวนลุมแล้วจะมีจอปูทรงเครื่องนะครับนี่ นะจอปูวันเพ็ญนะครับ อ่าก็ลองเดินระมัดระวังนิดนึงนะครับว่าคนมันเยอะมาก นะครับ คนมันเยอะจริงๆ มันแบบว่าแน่นอีหลี นะครับมีพวก ไข่หมึกนะครับไข่หมึก
เลยนะคะ
แล้วก็ลูกชิ้นปลากายนะครับ
กี่ใบ
นี่คนซื้อเยอะ นะครับคนซื้อคนรุมโอ้โหแล้วดูเลยผัดทองผัดไทย คือแบบ
ค่ะนั่งเลย
แน่นๆอะ
พี่คะสามใบค่ะ
นะแบบบรรยากาศคือแน่นมาก นะก็เติมพลังกันเรียบร้อยแล้ว นะครับไปลุยกันต่อ คนโคตรเยอะนี่แค่ทุ่มกว่าเองนะ คนเยอะมากอะ นี่ขนาดแค่ทุ่มเดียวนะ โหแล้วยิ่งกรุงเทพนี่ยิ่งดึกยิ่งคึกคักนะครับ นะไม่ต้องสืบเลย เนี่ยแน่นตับเลย นะครับร้านค้าก็แน่นทุกร้านนะครับ เมื่อกี้ไปต่อคิวซัดขาหมูมาก็รอประมาณเจ็ดคิว อะไรนะ ไม่มีอาวุธก็จริงก็ระวังมิจฉาชีพด้วย นะพอคิดดูแล้วน่าจะมีอาการล้วงกันเกิดขึ้น นะครับดูดิแน่นมากอะ เดินมาเมื่อกี้ยังหลงเหลงนะแต่ตอนนี้แน่นเลยอะ โห กลับทันไหมเนี่ยกลับบ้านทันไหม ไม่เป็นไรนะครับเพื่อ คนติดกันลุย คนเยอะมากเดี๋ยวออกจากตรงนี้ก่อนไป นู่นนู่นไปทางนู้นก่อนดีกว่า ไปเดินเลี้ยวขวาไปเลย ไปลุยกันต่อครับ นี่เลย คนเยอะโคตรๆ ต้องบอกเลยคนเยอะจริงครับ นี่นะครับนะก็จะมีบูธพันท้ายนรสิงห์ บูธรถดีนะครับ นะเขาบอกเลยว่านะครับนะของซื้อของขายก็คือเยอะไม่ต้องสืบเลย ของซื้อของขายคือเยอะมาก นะครับอันนี้ไม่เถียงเลยและคนก็เยอะเช่นกันนะครับนะใครจะมาก็นะครับนะ หรือว่า หรือว่าใครนะครับนะมีจุดนะครับนะมีจุดแนะนำนะครับอยากให้เดินตรงไหนนะครับนะหรือว่าเอ่อผมมาตรงนี้แล้วผมไปพักตรงนู้นนะครับบอกได้เลยครับนะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับนะติ๊งติ๊งนี่ขาหมู นะคุณนายเขาให้ซื้อเผื่อ นะตรงนี้ก็เป็นบูธของกฟผ.นะครับ การไฟฟ้านครหลวงนะครับ
เดินผ่าน เอ็ม อีเอ
แต่คนแน่นมาก
แวะสักนิดหนึ่ง
นะครับเป็นคูปอง
สนุกร่วมลุ้น
นะครับคูปองลดค่าไฟสามปีนะครับไม่ใช่นะ
กล่องใหญ่ๆกลับบ้านไปแล้วนะคะ
อุ้ย เบาจิ
รอบที่ผ่านมาโอ้โห แบกการ
เบาจิลดราคา
คุณลูกค้าคือไวมาก
มีเบาจิลดราคาด้วย
โหลูกค้าโหมากรางวัลใหญ่ออกรางวัลใหญ่แตกทุกรอบเลย
อืม แต่ไม่รู้ไม่รู้จะบูมตรงไหนก่อนเลย
ว้า
เพราะบูมบูมทุกที่เลย
วนี่ไง บอกแล้วว่าเขาใส่รางวัลเยอะมากจริงๆ
นะครับ เบาจิก็ตกคู่หนึ่งสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยห้าสิบประมาณนั้น นะครับจากราคาพันสองพันนะครับ
รางวัลเยอะค่ะ
โอ้ยแต่แน่นมาก ติดไว้ให้เราได้มาถ่ายรูปกัน นะครับแต่ผมบอกเลยว่า ถ้าสายถ่ายรูปอึดอัดใจแน่นอน เพราะไม่มีไม่ไม่สามารถมีที่โล่ง นะครับไม่สามารถมีที่โล่งให้เราถ่ายรูปได้
ส่วนมากจะเป็น
นะเพราะส่วนมากเป็นบูธเป็นของกินนะครับ แล้วคนเยอะจริง โอ้ไม่เถียงเลย นะครับคนเยอะมาก นะครับเดินยังไงก็หลุดคนไม่หลุดคนเลย นะ มีทุกจุดนะครับ
คนเยอะกว่าของขาย
คนเยอะของขายถูกต้องครับโดนลุมทุกร้าน นะครับ ให้พูดตรงๆคือเราไม่รู้จะไป จะไปดูอะไรก่อน เพราะมัน มันน่าดูไปหมดเลย
อยากเล่นจุฬา
ตอนนี้ก็มีดนตรีบอสซ่าด้วยนะเป็นบูธของ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับนี่ เป็นบูธของโรงพยาบาลจุฬานะครับ นะเพลงบอสซ่า นะ จังหวะชิวๆ แต่คนแน่นมากเลยมีแดนเซอร์ด้วย นะอันนี้เราก็มาอีกโซนหนึ่งนะครับนะก็นะโซนของกินเหมือนเดิม นะแต่ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะของกินเยอะมากเลยนะ
ทั้งร้อนๆทั้งกรอบๆเลยครับกรอบนอกและ
นี่แล้วก็เหมือนเดิมคนเยอะ
เราขายอยู่ที่
นี่ก็ปลาสลิด นะครับ ปลาสลิดบางบ่อ นะเพราะว่าบางบ่อเป็นปลานิล นะครับ บ่อหนึ่งปลานิลบ่อสองปลาสลิด นะเอาแล้วเขาจะแวะแล้ว เอา เอาคุณไม่แวะอะไรเขาไม่ซื้อ อ่ามีซี่โครงหมูทอดเนี่ย หอยทอดหมูแดดเดียวนะครับ
อยากซื้ออยู่แต่ซื้อไม่ได้
นะ จีรพันธ์ไก่หมุน นะปูม้าแกะนะครับ นะบอกเลยบูธของทานเยอะมาก
โอเคนะ
เมื่อกี้เราพลาด เราพลาดเพราะว่าเราจัดไปก่อนแล้ว
หิว
เพราะว่าเราหิว <laughs> ตั้งแต่ข้าวในเช้าไม่ได้กินข้าวเลย นะครับเราก็ต้องซัดตัวหน่อย นะครับ นี่เอาแล้ว หนึ่งร้านแล้ว แวะแล้ว นะครับร้านไส้กรอก
เอาหมูยอ
อย่าไปถามไอ้ไร ดูไหมนะเขาใส่อะไรอยู่อยู่อะ มึงไม่หมูกรอบเดี๋ยวเขาก็ด่าแม่เอาหรอ
ยอไก่ยอได้เปลี่ยนคำพูดได้ไหม
เออมือเออไก่ยอไก่ยอไม่ใช่หมูยอ
เปลี่ยนคำพูดได้ไหมอะ
ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเอาใหม่เปลี่ยน ไก่ยอเฮ้ยบอกหมูยอก็เอาไม้ลูกชิ้นเสียบแล้วมึง ครับต้องต้องดูแม่ค้าด้วยนะ แต่แม่ค้าไม่ได้ยินหรอกเมื่อกี้นะครับเรากราบขอโทษด้วยเพื่อเขามาดูคลิป นะไปครับ ไปแล้วโดนลอดช่องแล้วหนึ่ง นี่ ลอดช่องต่างประเทศครับสิงคโปร์ พิสมัยลอดช่อง นะครับนะ เข้าไปค้นหาได้เลย โอ้ย คุ้มเลยเนี่ย เครื่องเยอะมาก
คนก่อน
เออ
คนก่อนนะไม่ใช่คนเก่า
มุกอะไรครับเนี่ย คือ
ชื่นใจ
เออโอเคชื่นใจอร่อยมากนั่นแหละ
อร่อยมาก
นะครับตามนั้นเลย ไป เอาแล้วครับนะนี่ก็ นะเป็นส่วนหนึ่ง เนี่ยเพราะว่าไม่ไหวแล้วนะครับนะคนมันเยอะมากนะครับมันแน่นจนมันไม่รู้จะ ซื้ออะไรเลยอะ นะครับมันแน่นคนมันเยอะจัดเลย นะครับไม่ไหวของของกินของใช้มันเยอะนะครับ นะก็งานกาชาดนะครับนะปีสองพันยี่สิบสี่ที่สวนลุมพินีนะครับนะเปิดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับธันวาคมใครจะมาก็อย่าลืมก็นะครับนะใครชอบหรือถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับนะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับนะ เออ เออ ผมเดินมาประมาณสองชั่วโมงแล้ว นะได้หน่อไม้กับข้าวขาหมูมากล่อง <laughs> นะแล้วใครอยากให้ไปที่ไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวมาตอบทุกท่านแน่นอนนะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันต่อไปคลิปหน้าครับพี่สวัสดีจ้า